สวัสดีค่ะ มาดูกล้วยทอดกันนะคะ เพื่อนๆคะกล้วยทอดมี3ตานะคะ มี3ตา กล้วยทอดมี3ตา ตาที่1ตาที่2อันนี้คือตาที่3ตาที่3เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ ตาที่3ให้เลขด้วยค่ะ เพื่อนๆตาที่3ให้เลขค่ะกล้วยทอดให้เลขแม่นะคะ ให้เลขแม่5 2เพื่อนๆเห็นเลข5ไหมคะนี่คือเลข5นี่คือเลข2ค่ะ หรือไม่ก็จะเป็น5 3หรือไม่ก็เป็น5 5นะคะ กล้วยทอดให้เลขแม่แล้ว ตาที่3ของกล้วยทอดให้เลขแม่ด้วย น่ารักจังเลยกล้วยทอดเก่งจังเลยลูก เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ เลข5หรือเลขอะไรนะคะ ถ้าดวงใครมีโชคก็ลองอ่านดูนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายชัดๆ ตาที่3ของกล้วยทอดค่ะ อยู่ที่ตาที่3ของกล้วยทอดนะคะ ดูเอานะคะ เพื่อนๆดูเอานะคะว่าเป็น